การตรวจทางหัวใจสำหรับคนที่สงสัยว่าตนเองเป็นโรคหัวใจหรือไม่ ข้อมูลจากสมาคมแพทย์โรคหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์การตรวจทางหัวใจ ก็จะมีการตรวจพื้นฐานก็คือการตรวจร่างกาย ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ เอ็กซเรย์ทรวงอก แล้วก็มีการตรวจเลือด เพราะฉะนั้นคือการตรวจร่างกาย ก็จะเพื่อจะดูว่าคุณมีโรคอ้วนหรือไม่ จับชีพจรดูอัตราการเต้นความแรงความสม่ำเสมอของหัวใจ แล้วก็ฟังเสียงหัวใจว่ามีเสียงผิดปกติหรือไม่ เพื่อประเมินดูภาวะหัวใจล้มเหลวหรือไม่ การตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจก็จะบอกถึงจังหวะการเต้นของหัวใจ แล้วก็บอกขนาดของห้องหัวใจได้ แต่ก็คือจะไม่ดีไม่ดีนัก แล้วก็บอกในเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจตาย แล้วก็ดูในเรื่องของอย่างเช่นภาวะหัวใจขาดเลือดรุนแรงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็หัวใจเต้นผิดจังหวะ แล้วก็การเอ็กซเรย์ทรวงอกเพื่อจะดูขนาดของหัวใจได้ แล้วก็ดูในเรื่องของการกระจายตัวของเลือดในปอดในภาวะที่มีน้ำท่วมปอด แล้วก็การตรวจเลือดก็คือตรวจหาระดับสารต่างๆในเลือด ส่วนใหญ่ก็จะไม่เกี่ยวข้องกับหัวใจโดยตรง แต่เพื่อดูปัจจัยเสี่ยงที่เกี่ยวกับโรคหัวใจ อย่างเช่นเบาหวานไขมันในเลือดสูง ก็จะช่วยในการวินิจฉัยแยกโรคได้ การตรวจพิเศษทางหัวใจที่มักจะพบได้บ่อยก็อย่างเช่นการอัลตราซาวด์หัวใจ การเดินสายพาน การตรวจ การบันทึกคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง หรือว่าการฉีดสีดูหลอดเลือดหัวใจ สำหรับในรายที่มีการเต้นของหัวใจที่ผิดปกติเร็วหรือช้ากว่าปกติ ใจสั่นเต้นผิดจังหวะไม่สม่ำเสมอหรือหยุดเต้น ก็ล้วนเกิดจากความผิดปกติในการนำไฟฟ้าหัวใจทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นคือการตรวจระบบไฟฟ้าในหัวใจ ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่แพทย์เฉพาะทางโรคหัวใจจะมาใช้ในการตรวจวินิจฉัยอาการดังกล่าวมาแล้วฉะนั้นคนที่มีอัตราการเต้นของหัวใจที่ผิดปกติรู้สึกใจสั่นแล้วก็หัวใจเต้นไม่สม่ำเสมอก็ควรจะพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยที่แน่นอนแล้วก็ได้รับการรักษาที่ถูกต้อง จะช่วยทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ ถ้าคุณตระหนักรู้ในอาการผิดปกติสัญญาณเตือนเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ ก็จะช่วยให้คุณมีชีวิตที่ยืนยาวแล้วก็ปลอดภัยขึ้นได้ ด้วยความปรารถนาดีจากเพจแจงรวิภากรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ทุกคนนะคะ